อ๋อมี
ถ่ายแล้ว
โอเคนะครับ5 คน
อ่านไม่ออก
4ครับขาดอีกอันหนึ่ง ส่งมาทั้งหมด6อัน B 2B 3K ครับ ชวาบ อะไรอ่ะสตางค์ครับสตางค์
เอาซาวประกอบเลยอ่ะ
พัง จิ๊บจิ๊บ
จิ๊บจิ๊บ เนี่ยนะ
นั่นแหละ
โอ้โหคนนี้น่าให้จริงๆฮะ Milk Love โทนี่ น่ารักมาก และคนสุดท้ายนะครับ
ได้แก่แผ่นแผ่น
อ่านไม่ออก
ชื่ออะไรอ่ะ
น้องป๊อปอายอ่ะ
อ๋อ
เชอรี่
ของพ่ออันมีสองอันเหรอ
เออ
ขอให้โชคดี
โอเคปะ